เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ ถึงเวลาที่ฟ้าดินเทวดาลงโทษคนพาลบ้างครับท่านผู้ชม เทวดาฟ้าดินเขาก็รู้นะครับว่าใครคนดีคนไหนคนเลว ล่าสุดครับท่านผู้ชมเขมรวิกฤตหนัก ค่าเงินดิ่งส่อจะหมดคลัง ซ้ำชาวแรงงานยังแห่ประท้วง น้ำท่วมอีก ซ้ำถนนยังมาขาด แต่ที่เดือดกว่าคือผู้นำสั่งประชาชน ไปตายเอาดาบหน้า สั่งเทเงินบาททิ้ง สุดท้ายเจ๊งกันทั่วหน้า อาหารไม่มีจะกิน อดอยากปากแห้ง หนีตายเข้าไทยวันละไม่ต่ำกว่าร้อยคน ต้องลักลอบลูกชิ้นจากไทยประทังชีวิต นี่คือมหากาพย์ความล่มสลายที่รัฐบาลเขมรกำลังปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมาครับท่านผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชม วินาทีนี้ต้องบอกว่าที่กัมพูชาเนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤต หรือมหากรรมแห่งความชิบหายดี เพราะมันถาโถมเข้ามาทุกทิศทุกทางแบบไม่ให้ประชาชนได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียว แต่เรื่องที่พีคที่สุด แสบที่สุด และชวนให้กุมขมับที่สุด คงหนีไม่พ้น ประกาศสิทธิ์ฟ้าผ่า จากอดีตผู้นำตลอดกาลอย่างสมเด็จฮุนเซน ที่ลุกขึ้นมาป่าวประกาศก้องแผ่นดินเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา บอกพี่น้องชาวเขมรทุกคนว่า ถ้าอยากให้ชาติเจริญ จงเลิกใช้เงินบาท จงทิ้งเงินบาท แล้วหันมาใช้เงินเรียวของชาติตัวเอง โอ้โห พอได้ยินแบบนี้ประชาชนผู้รักชาติก็เฮโลกันไปสิครับ แห่กันไปร้านแลกเงิน เอาเงินบาทที่เก็บมาทั้งชีวิต ที่ใช้ทำมาค้าขายกันตามแนวชายแดน ไปแลกเป็นเงินเรียวกันจาละวัน ความรู้สึกตอนนั้นมันคงเหมือนได้ปลดแอก เหมือนได้ประกาศอิสรภาพทางการเงิน แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่า นั่นไม่ใช่การปลดแอก แต่มันคือการปล้นกลางแดดที่แนบเนียนที่สุด เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะเพียงแค่ข้ามคืนเดียว แค่วันเดียวเท่านั้น ค่าเงินเรียวที่พี่น้องชาวเขมรเพิ่งแลกมาเต็มกระเป๋า ก็ดิ่งเหวแบบดิ่งพสุธา ร่วงระนาวแบบไม่มีสัญญาณเตือน จากเรทปกติที่ หนึ่ง บาทแลกได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เรียว ทันทีที่ประชาชนเอาเงินบาทไปเทให้ร้านแลกเงินปุ๊บ ร้านแลกเงินทั่วประเทศพร้อมใจกันกดเรทแบบไม่เกรงใจใคร เหลือแค่บาทละร้อยเรียวถ้วน หายไปไหน ยี่สิบสี่ เรียว เงินบาทที่เคยมีค่า อยู่ดีๆ ก็โดนฉกไปต่อหน้าต่อตา นี่มันไม่ใช่การขาดทุนธรรมดาแล้วครับ แต่มันคือการเจ๊งยับที่เกิดขึ้นจากคำสั่งของผู้นำตัวเองแท้ๆ ชาวบ้านตาดำๆ ออกมาโวยวายกันระงม แต่เสียงของพวกเขามันดังไปไม่ถึงหูรัฐบาลหรอกครับ หลายคนบอกว่ามุกนี้มันคุ้นๆนะ ใช่ครับ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวเคยใช้มุกนี้มาแล้ว ตอนที่รัฐบาลต้องการเงินสกุลอื่นไปจ่ายหนี้ต่างประเทศ เพราะเงินกีบไม่มีใครรับ ก็ใช้วิธีคล้ายๆกันนี่แหละ รวบรวมเงินสกุลแข็งจากมือประชาชนเข้ารัฐให้หมด แล้วที่เขมรตอนนี้ก็ไม่ต่างกันเลยครับ มันคือการดูดเงินบาทออกจากระบบ แล้วปล่อยให้ประชาชนรับกรรมกับเงินเรียว ที่นับวันมีแต่จะกลายเป็นเศษกระดาษ นี่คือการต้มประชาชนครั้งประวัติศาสตร์ เป็นการเอาความรักชาติมาบังหน้าแล้วเชือดกันนิ่มๆ คำถามคือแล้วรัฐบาลเอาเงินบาทที่รวบรวมไปได้มหาศาลนั้น ไปทำอะไร เก็บไว้ในคลัง หรือเอาไปใช้หนี้ใคร เรื่องนี้มีกลิ่นทะแมงทะแมงโชยออกมาแต่ไกลเลยครับ แต่นี่มันแค่ยกแรกเท่านั้นนะคุณผู้ชม เพราะในขณะที่เงินในกระเป๋ากำลังจะไร้ค่า หายนะระลอกใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม มันกำลังคืบคลานเข้ามาถึงหน้าประตูบ้านของพวกเขาแล้ว
หลังจากที่โดนรัฐบาลสับขาหลอกเรื่องค่าเงินจนกระเป๋าฉีกกันไปแล้ว พี่น้องชาวเขมรก็ต้องมาเจอกับบททดสอบจากสวรรค์ หรือนรกก็ไม่แน่ใจกันต่อทันที เพราะในขณะที่เงินในมือกำลังด้อยค่า แผ่นดินที่เคยยืนอยู่ก็กำลังจะจมหายไปกับตา ใช่แล้วครับคุณผู้ชม ผมกำลังพูดถึงสถานการณ์มหาอุทกภัย ที่กำลังถล่มหลายจังหวัดในกัมพูชาอย่างหนักหน่วง โดยเฉพาะที่จังหวัดไพรเวียงนี่อาการหนักสุดๆ กระทรวงโยธาธิการและขนส่งของกัมพูชา ต้องออกมาประกาศปิดถนนหมายเลข สามแปดสาม บี เป็นการด่วน เพราะระดับน้ำในแม่น้ำโขงมันทะลักล้นตลิ่งเอ่อท่วมจนถนนทั้งเส้นกลายเป็นคลองไปแล้ว แต่นี่ไม่ใช่แค่น้ำท่วมขังธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือน้ำเชี่ยวกรากที่ซัดเอาดินใต้ถนนหายไปหมด จนถนนขาดสะบั้นออกจากกัน ภาพที่สื่อโซเชียลของเขมรแชร์ออกมา มันน่าสลดใจมากครับ พี่น้องประชาชนได้แต่ยืนมองถนนที่เคยใช้สัญจร ค่อยๆถูกน้ำกัดเซาะพังทลายลงไปต่อหน้าต่อตา ยืนมองกันตาปริบๆแบบทำอะไรไม่ได้เลย จะหนีก็หนีไม่ได้ จะไปต่อก็ไปไม่ถึง ลองนึกภาพตามนะครับ คุณเพิ่งเอาเงินเก็บทั้งชีวิตไปแลกเป็นเงินที่กำลังจะไร้ค่า แล้วตอนนี้บ้านคุณกำลังจะจมน้ำ ถนนหนทางถูกตัดขาด คุณถูกลอยแพอยู่กลางเกาะที่รายล้อมไปด้วยมวลน้ำมหาศาล แล้วรัฐบาลอยู่ไหน ความช่วยเหลือจากภาครัฐไปถึงไหน คำตอบที่ได้ยินจากพี่น้องชาวเขมรคือ ความเงียบครับ เงียบสนิทชนิดที่ว่าได้ยินแต่เสียงน้ำไหล ไม่มีหน่วยงานไหนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงจัง ไม่มีมาตรการเยียวยาที่เป็นรูปธรรม ปล่อยให้ประชาชนดิ้นรนกันเองตามยถากรรม นี่มันคือภาพสะท้อนการบริหารจัดการที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ในภาวะที่ประชาชนเดือดร้อนถึงขีดสุด ทั้งจากวิกฤตเศรษฐกิจและภัยพิบัติทางธรรมชาติ รัฐบาลกลับทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อน หรือว่ามัวแต่นับเงินบาทที่เพิ่งรวบมาจากประชาชนจนเพลินอยู่หรือเปล่า คำถามคือ เมื่อเงินก็ไม่มี ถนนก็ขาด แล้วแบบนี้ประชาชนจะเอาอะไรกิน จะหาเลี้ยงชีพกันยังไง และนั่นแหละครับคุณผู้ชม คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตระลอกที่ สาม วิกฤตแห่งความอดอยาก ที่กำลังจะเผยให้เห็นความจริงอันน่าเจ็บปวดว่า สุดท้ายแล้วใครกันแน่ที่พึ่งพาใคร
คุณผู้ชมครับ มันจะมีอะไรตลกร้ายไปกว่าการที่ผู้นำประเทศลุกขึ้นมาตะโกนปาวปาว่า จงแบนสินค้าไทย จงเลิกพึ่งพาไทย ชาติเราต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่ในขณะเดียวกัน ประชาชนในประเทศกลับไม่มีอะไรจะกิน จนต้องแอบลักลอบนำเข้าลูกชิ้นฮอทดอกจากไทยเพื่อประทังชีวิต นี่แหละครับ คือสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นในกัมพูชาตอนนี้ เป็นความย้อนแย้งที่เจ็บปวดที่สุด ล่าสุดสื่อเขมรเองนี่แหละที่รายงานข่าวใหญ่ เจ้าหน้าที่ศุลกากรไปบุกจับขบวนการลักลอบนำเข้าสินค้าจากไทยล็อตใหญ่มหึมา มีทั้งลูกชิ้นไก่แช่แข็ง ฮอทดอก อาหารแปรรูปยี่ห้อดังๆ จากบ้านเราทั้งนั้น รวมน้ำหนักกว่า เจ็ดสิบแปด ตัน เจ็ดสิบแปด ตันนะครับ ไม่ใช่หาบเร่แผงลอย นี่มันระดับคลังสินค้าขนาดย่อมเลยนะ ของกลางทั้งหมดถูกยึดไว้ได้ก็จริง แต่สิ่งที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือ เบื้องหลังของขบวนการนี้ งานนี้มีการคาดการณ์กันให้แสดว่า พ่อค้าแม่ค้ารายย่อยที่ไหน จะไปมีปัญญาขนของเข้ามาทีละ เจ็ดสิบแปด ตันได้ เรื่องนี้มันต้องมีเจ้าหน้าที่ระดับสูง หรือผู้มีอิทธิพล อยู่เบื้องหลังคอยอำนวยความสะดวกอย่างแน่นอน พูดง่ายๆ คือ ปากก็สั่งให้ประชาชนแบนของไทย แต่ลับหลังกลับเป็นโต้โผใหญ่ในการนำเข้าซะเอง เพื่อเอามาขายทำกำไรกับประชาชนที่กำลังอดอยาก นี่มันคือการหากินบนความทุกข์ของคนในชาติชัดๆ ภาพที่ออกมามันฟ้องทุกอย่างครับ มันแสดงให้เห็นว่า ลึกๆแล้วเศรษฐกิจกัมพูชา ผูกติดกับไทยมากแค่ไหน โดยเฉพาะเรื่องปากท้อง แม้ว่าฮุนเซนจะพยายามปลุกระดมให้คนเกลียดไทย คลั่งชาติแบบผิดๆ แต่ในความเป็นจริง เมื่อท้องมันหิว อุดมการณ์มันกินไม่ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องพึ่งพาสินค้าจากไทยเพื่อความอยู่รอดอยู่ดี การจับกุมครั้งนี้มันไม่ใช่การแสดงความสามารถของเจ้าหน้าที่หรอกครับ มันคือการตบหน้ารัฐบาลตัวเองฉาดใหญ่ มันคือหลักฐานมัดตัวว่านโยบายแบนไทยที่ป่าวประกาศไปนั้น มันเป็นแค่วาทกรรมกลวงๆที่ใช้หลอกประชาชนไปวันๆเท่านั้น ตอนนี้สถานการณ์มันมาถึงจุดที่เรียกว่า วิกฤตสามเด้งแล้วครับ เด้งแรก เงินในกระเป๋าด้อยค่า เด้งที่สองบ้านถูกน้ำท่วม ถนนถูกตัดขาด และเด้งที่สามอาหารขาดแคลนจนต้องลักลอบของเถื่อน ประชาชนถูกบีบคั้นจากทุกทาง แล้วรัฐบาลทำอะไร ยังคงเงียบ และนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับ
คุณผู้ชมครับ ในสถานการณ์วิกฤตชาติแบบนี้ เสียงที่ดังที่สุดในกัมพูชาตอนนี้ ไม่ใช่เสียงร่ำไห้ของคนที่สิ้นเนื้อประดาตัว ไม่ใช่เสียงน้ำป่าที่ไหลหลาก แต่คือความเงียบจากรัฐบาลครับ เป็นความเงียบที่เยือกเย็นและน่าขนลุกที่สุด เพราะมันคือสัญญาณของการลอยแพประชาชนอย่างเป็นทางการ ลองไล่เรียงดูอีกทีนะครับ รัฐบาลเป็นคนเริ่มต้นวิกฤตค่าเงินด้วยคำสั่งที่ผิดพลาด รัฐบาลล้มเหลวในการรับมือกับภัยพิบัติน้ำท่วม และรัฐบาลก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้ แต่แทนที่จะออกมายอมรับความผิดพลาด ออกมาตรการเยียวยา หรือเร่งให้ความช่วยเหลือ รัฐบาลกลับเลือกที่จะเงียบ และปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามยถากรรม สื่อหลักในประเทศหลายสำนักที่เคยเป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาล ก็เริ่มที่จะเงียบผิดปกติ ราวกับได้รับสัญญาณให้ห้ามพูดความจริง สิ่งที่น่ากลัวกว่าน้ำท่วมหรือค่าเงินดิ่ง ก็คือการที่รัฐบาลยังคงเดินหน้าปั่นหัวประชาชนต่อไป ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ปล่อยให้ประชาชนสับสนและสิ้นหวัง ในขณะเดียวกันก็ยังคงปลุกระดมแนวคิดชาตินิยมแบบผิดๆให้คนโทษเพื่อนบ้าน โทษไปทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้นโทษความผิดพลาดในการบริหารของตัวเอง นี่คือสูตรสำเร็จของการเมืองแบบเก่า ที่ใช้ความเกลียดชัง เบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวของตนเอง สุดท้ายแล้วคนที่รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือประชาชนตาดำๆที่ไม่มีปากไม่มีเสียง พวกเขาถูกทิ้งให้ดิ้นรนเอาชีวิตรอดกันเอง คนที่มีเงินบาทเก็บไว้ก็ขาดทุนยับเยิน คนที่บ้านถูกน้ำท่วมก็ไร้ที่ซุกหัวนอน คนที่ไม่มีอะไรจะกินก็ต้องเสี่ยงตายหาของเถื่อนมาประทังชีวิต มันคือภาพสะท้อนของรัฐที่ล้มเหลวโดยสมบูรณ์ ที่ไม่สามารถดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่สุดของพลเมืองได้เลย คำถามสุดท้ายที่ต้องถามดัง ๆ ก็คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ความอดทนของประชาชนมีขีดจำกัดหรือไม่ ความอดอยากและความสิ้นหวังจะนำไปสู่การระเบิดครั้งใหญ่หรือเปล่า หรือรัฐบาลกัมพูชา มีแผนการลับอะไรซ่อนอยู่ในความเงียบงันครั้งนี้ วิกฤตครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น หรือนี่คือจุดจบของยุคสมัย จับตาดูกันให้ดีครับคุณผู้ชม เพราะมหากาพย์เขมรล่มสลายครั้งนี้ ดูเหมือนจะเพิ่งเริ่มฉากแรกเท่านั้น
บอกได้คำเดียวว่าหลังจากนี้มีแต่เรื่องเดือดๆแน่นอน อ้างอิงเอกสารข่าวกรองระดับลับสุดยอดของไทย ที่นายทหารระดับบิ๊กบิ๊กพยักหน้ายืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า จีน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด สาธารณรัฐประชาชนจีน พี่ใหญ่ที่ยิ้มหวานให้เราตลอดมา คือผู้อยู่เบื้องหลังการส่งของขวัญมรณะล็อตมหึมาให้กับกัมพูชา มันไม่ใช่แค่การส่งมอบธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการส่งมอบที่จับเวลาได้เป๊ะราวกับเขียนบทหนังเอาไว้ เพียงไม่กี่สัปดาห์ ย้ำว่าแค่ไม่กี่สัปดาห์ ก่อนที่ชายแดนไทยกัมพูชาจะลุกเป็นไฟ กลายเป็นสมรภูมินองเลือดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นี่ยิ่งกว่าการเติมน้ำมันเข้ากองไฟ แต่มันคือการสาดน้ำมันเบนซินราดกองเพลิงที่รอวันปะทุชัดๆ เอกสารข่าวกรองไม่ได้พูดลอยๆนะครับคุณผู้ชม แต่ระบุวันเวลาชัดเจน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม เครื่องบินลำเลียงทหารรุ่นพญายักษ์ของจีนอย่าง วาย ยี่สิบ จำนวนมากถึง หก ลำ บินดิ่งลงจอดที่เมืองท่าสีหนุวิลของกัมพูชา และแน่นอนว่าไม่ได้มาทัวร์ชมวิว แต่พี่ท่านขนตู้คอนเทนเนอร์ใส่กระสุนมาด้วยถึง สี่สิบสอง ตู้ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ สี่สิบสอง ตู้ มันเยอะขนาดไหน ข้างในไม่ได้มีขนมไหว้พระ แต่ยัดทนานมาด้วยจรวด กระสุนปืนใหญ่ และกระสุนสำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดหรือปืนครบ ครบเซตสำหรับเปิดคอนเสิร์ตสงคราม ของร้อนล็อตนี้ไม่ได้ถูกเก็บไว้ในโกดังให้ฝุ่นจับเล่นๆครับ ทันทีที่ล้อแตะพื้น มันถูกลำเลียงอย่างเร่งด่วนต่อไปยังชายแดน จุดหมายปลายทางคือพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหาร ไอ้พื้นที่พิพาทเดิมๆที่เป็นเหมือนหนามยอกอกคนไทยมานานสิบปีนั่นแหละครับ สิ่งที่ทำให้โลกต้องหันขวับมามอง ไม่ใช่แค่จำนวนอาวุธ แต่มันคือความเนียนของปฏิบัติการนี้ การส่งมอบครั้งนี้ไม่เคยมีรายงานข่าวที่ไหนมาก่อนเลย มันคือปฏิบัติการใต้ดินที่ทำกันอย่างเงียบเชียบ แต่ดันมาโป๊ะแตกเอาตอนที่มันประจวบเหมาะเกินไป ประจวบเหมาะกับที่ภาพถ่ายดาวเทียมจับได้ว่า ฝั่งกัมพูชากำลังเร่งเสริมกำลังพล สร้างถนนยุทธศาสตร์เส้นใหม่ ผุดฐานที่มั่นใหม่ขึ้นมาเป็นดอกเห็ด เหมือนคนเตรียมบ้านรอรับของขวัญชิ้นใหญ่ ของขวัญที่เอาไว้ยิงใส่เพื่อนบ้าน นักวิเคราะห์ที่ให้สัมภาษณ์กับ New York Times ฟันธงเปรี้ยง บอกว่านี่ไม่ใช่แค่การเสริมเขี้ยวเล็บธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณถึงท่าทีที่แข็งกร้าว ก้าวร้าว และพร้อมบวกมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มันคือการบอกเป็นนัยๆว่ารอบนี้กูเอาจริง แล้วเป็นไงล่ะครับ ปลายเดือนกรกฎาคมเสียงปืนแตกจริงๆ การสู้รบปะทุขึ้นชนิดไม่ให้คนไทยได้ตั้งตัว กินเวลายาวนานกว่า ห้า วันเต็ม มีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝั่งรวมกันไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ราย ประชาชนคนหาเช้ากินค่ำหลายแสนคน ต้องทิ้งบ้านทิ้งช่องหนีตายกันอลหม่าน มันคือโศกนาฏกรรมที่ถูกจุดชนวนขึ้นจากของขวัญที่พิษจีนส่งมาให้เราทั้งสิ้น ฝั่งเรายืนยันหนักแน่น พร้อมหลักฐานคาตาว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากก่อน ยิงจรวดถล่มไม่เลือกหน้า ทั้งสถานีบริการน้ำมัน โรงพยาบาล และบ้านเรือนประชาชนตาดำๆ จนทำให้มีพลเรือนคนไทยเสียชีวิตอย่างน้อย สิบสาม ราย นี่ไม่ใช่การรบของทหารกับทหาร แต่มันคือการจงใจเปลี่ยนพลเรือนให้กลายเป็นเป้า มันโหดเหี้ยมเกินกว่าจะเรียกว่าการปะทะชายแดน กองทัพไทยเราก็ต้องตอบโต้แบบทันควัน ส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นฟ้าไปจัดการ ไม่ใช่เพื่อรุกราน แต่เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ไฟสงครามมันลามเข้ามาเผาบ้านเราไปมากกว่านี้ เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าศักยภาพเรายังเหนือกว่า และเราจะไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆ แต่คำถามที่มันยังคงก้องอยู่ในหัวใจคนไทยทุกคนก็คือ เรื่องทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่ชื่อว่าจีน part แรกเนี่ยแค่เกริ่นนำให้เห็นภาพความเดือดที่ชายแดน แต่ part ต่อไปเราจะไปขยี้คำแก้ตัวของแต่ละฝ่าย ที่บอกได้เลยว่า ฟังแล้วต้องกุมขมับ
ต้องบอกว่าวินาทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าประเทศจีนที่ดูเหมือนจะเป็นมิตรกับพี่ไทยเรา แต่ทำไมมีข่าวจากวงในหลุดมาว่าจีนเขานี่แหละเป็นผู้ส่งอาวุธให้กัมพูชา ก่อนเปิดฉากสู้รบกับไทย บริเวณชายแดน โดยส่งมาทางเครื่องบินจำนวน หก ลำ ซึ่งขนส่งนั้นประกอบไปด้วยอาวุธทำลายล้างสูง จรวดปืนครก กระสุนปืนใหญ่จำนวนมหาศาล รวมบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ถึง สี่สิบสอง ตู้ โอ้โห นี่สินะครับที่เขาว่ากันว่า ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร จีนที่ดูเหมือนจะเป็นมิตร แต่ก็ไม่ไว้ใจอะไรไม่ได้เลย ทางด้านของจีนเมื่อทราบข่าวนี้ก็ออกมาโต้ว่าไม่เป็นความจริง ยันไม่ได้ส่งอาวุธใหม่ เป็นเพียงอาวุธเก่า และสนับสนุนวิถีอาเซียน เน้นสันติภาพและเสถียรภาพภูมิภาคเพื่อประชาชน เป็นท่านท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเชื่อใครครับ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ